วัดพระพุทธบาทแล้วนะครับผม สักครู่นะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูพระพุทธบาท นี่ผมมาถึงแล้วนะครับวัดพระพุทธบาท นี่ก็จะเป็นตัวพระมณฑปนะครับ เป็นพระมณฑป ของวัดพระพุทธบาท ก็จะมีระฆังนะ กั้นที่ระฆังจะมีไว้ ประดับสวยงามแล้วมีเขามอครับ จะพาขึ้นไปกัน ทางขึ้นนะ ขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ ไม่กล้าเดิน กลัวลื่นล้ม เนี่ย ที่เป็นมณฑปพระพุทธบาท นะฮะ โอ้ยลืม พาเดินขึ้นไป ตรงนี้จะมีพระวิหารด้วย นี่ มันน่าจะเป็นพระอุโบสถ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน นี่ฮะ อันนี้เขาไม่เปิดนะ เขาเรียกว่ากุฏิพระป่าลีไลนะฮะ ไปพาไป พระพุทธบาท
จ้า
นะครับ สต็อปไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดู พระวิหารนะครับนะ ตรงนู้นนะ มันเป็นวิหารอะไร ที่ปันสถานแห่งชาติวัดพระพุทธบาท เขาห้ามถ่ายนะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับเมื่อก่อนจะเป็นบันไดทางตรงนะจะมาทางนี้นะครับแล้วก็ขึ้นให้ตรงกับตัวมณฑปพระพุทธบาทนะครับแล้วตอนหลังตอนเสียกรุงอ่ะ ไอเนี่ยมันถล่มลงมาหมดเลยนะฮะเลย ต้องทำบันไดใหม่เลยบันไดนี้เป็นบันไดที่สร้าง ทับในสมัยร.4นะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูพระราชวังโบราณท้ายพิกุลด้วย นะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นศาลาลายนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสร้างสมัยไหนแต่มีมุกประเจิดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นศิลปะอยุธยา อันนี้ศิลปะอยุธยานะครับ อันเนี้ยวิหารเล็กวิหารน้อย นี่พระวิหารหลวง ผมพาไปนะ ไม่รู้เขาจะเปิดหรือเปล่า นี่ครับก็จะเป็น วิหารศิลปะอยุธยานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของพระเจ้าปราสาททองที่มาสร้างไว้ตอนที่มานมัสการพระพุทธบาทนะแล้วก็ทำเป็น เหมือนท้องพระโรงประชุมขุนนางประมาณนี้สร้าง วัดนะฮะ หรือไงสักอย่างนะครับ ได้ปิด ปิดปิดปิดจ้าปิด ปิดจ้าพาเดี๋ยวพาไปดูนี่กันดีกว่าวิหารปิด พระราชวังโบราณท้ายพิกุลอยู่ฝั่งนู้น นะฮะไป นี่นะครับเราก็มาถึงกันแล้วครับพระราชวังโบราณท้ายพิกุลนะ หรือตำหนักท้ายพิกุลนะ <coughs> ตรงนี้น่าจะเป็นฐานใต้เดิมนะแต่ ทางแล้วนะไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไป เฉอะแฉะแค่ไหนแล้วก็จะลุยนะครับ เราสายลุย <laughs> ผมลืมบอกว่าไอ้นี่ พระราชวังท้ายพิกุลเนี่ยมันมีการสร้างทับฐานเดิมด้วยนะ สาธุ มีการสร้างทับฐานเดิมนะครับ เดิมอ่ะ เป็นฐานของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ท่านมาสร้างไว้ แล้วก็ตอนที่มา นมัสการสักการะพระพุทธบาทนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแนว เหมือนแนวกำแพงหรือฐานอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจ นี่ แล้วกำแพงพวกนี้ เขาจะไม่สร้างด้วยอิฐนะฮะของสระบุรีจะสร้างด้วยหินอีก โห แฉะเต็มไปด้วยดินฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ผมลืมเลย นี่ครับ จะมี ที่เทียบ เกยม้านะครับแล้วก็มีเกยช้างแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขอขึ้นหน่อยเนอะ ขึ้นหน่อยนะครับ สาธุ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่แบบ อะไรอะ เขาเรียกว่าเป็นการตอก ไอ้นี่ทับสาธุ ทับลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นกำแพงแบ่งเขตพระราชฐานนะถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะ เพราะเนี่ยสร้างด้วยหินทั้งหมดเลยตรงนี้ส่วนตรงนี้ นะครับ นะตรงนี้จะสร้างด้วยหิน ตรงนี้จะสร้างด้วยอิฐนะครับ อิฐเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นของสมัยร.4นะ อันนี้จะเป็นเกยม้านะครับผม เกยม้าในสมัยร.4ปัจจุบันก็ผุพังไปนะครับ นี่ครับก็จะมีฐานอยู่นะครับเป็นฐานอิฐ นะครับ นี่ ก็ตามจากสภาพแหละครับก็ ทดสอบตามเป็นโบราณสถาน กรมศิลป์ประกาศได้เป็นโบราณสถานไปแล้ว ตอนนี้ โอ้ นี่มันผจญภัยของแท้เลยนี่หว่า <laughs> ดูสิ ดูสิ โอ้โห ขนาดเราก็ยังจะเข้าไปนะ เพราะราชมณเฑียรเราอยู่ตรงนู้น ราชมณเฑียรเขาอยู่ตรงราชมณเฑียรอยู่ตรงนู้น โอ้ย พูดผิดขอโทษด้วยนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดินตั้งไม่เท่ากันซะเหลือเกินโอ้โหโอ้โห รอดซะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาเกือบพลิก ดินก็ไม่เท่ากัน ขออนุญาตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อระบายน้ำหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง ตรงนี้ นะ นี่สร้างด้วยหินนะครับ ด้วยหินในเนี่ยภูเขาอ่ะที่เขาระเบิด เหมือนไปขุดมาแล้วก็มาทำ เนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นซากพระราชมณเฑียรนะครับ เดินได้ไหมเนี่ย นี่น่าจะเป็นซากพระราชมณเฑียรสมัยพระเจ้าปราสาททอง นะครับผม เพราะว่าตอนนั้นยัง ใช้หินอยู่เลย ขอโทษนะครับขอเดินหน่อยนะครับ เดินลำบากมาก เหนื่อยด้วย ตอนนั้นยังใช้หิน ในการ สร้างอะไรพวกพระตำหนักเวลาไป อะไรอย่างเงี้ย นี่ นั่นกำแพงจะเป็นอิฐเห็นไหมฮะ โฟกัสให้ดูเลย อันนี้จะเป็นพื้นที่พระราชวังโบราณท้ายพิกุลนะครับเป็นพระราชวังเก่า มันก็จะมีซากอิฐนะครับเป็นเหมือน พระราชมณเฑียรนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย มันเป็นเนินดินน่ะ โอ้ยจะเซ ไป ใครลืมแว่นตาไว้เนี่ย อู้ จะล้มอย่างเดียวเลย ขึ้นโขดหินกัน นู่นนะนี่ สาธุ มีการมาสร้างทับในสมัยร.4นะฮะ แต่ของร.4นี่น่าจะเป็นอิฐนะครับ แล้วก็น่าจะพังลงเพราะไม่มีใครมา สักการะพระพุทธบาทไม่มีใครมาอะไรเลย ก็เลยเสื่อมโทรมสภาพลงนะฮะ ทุกคน นี่ไม่กล้าลงไปอ่ะ กลัว เป็นหน้าแล้งลงไปได้ โอ้ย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  โอ้โห นี่เราเดินอยู่กลางน้ำใช่ไหมเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อบานเลยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห นี่นี่ โอ้ย ยากลำบากซะเหลือเกิน นี่ ถ่ายเกยหน่อย โอ้โห พอคุณเอ้ย ยากลำบากแป๊บนึงขอเอารองเท้าขึ้นก่อนนะ โอ้โหดูลำบากมากเลยผมเนี่ย นึกพี่เลนอะไรเนี่ย ถ่ายเกินนะครับ นึกพี่เลนอะไรเนี่ย สาธุ ขออนุญาตผ่านนะครับ โอเคครับ สำหรับทริป วัดพระพุทธบาทก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดินทางกลับไปตำหนักท้ายพิกุล เอารถเรานะรถเราจอดอยู่ตรงนู้น <laughs> ไม่ไหวเลยปวดหัวเลย เจออย่างนี้ โอเค